แน่ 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 เกาะแล้ว เอ้ยพี่บอยมันเป็นกูเดินพวกแล้วพี่ตากูเดินตาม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 กูเดินพวก ไม่หาอะไรอ่ะไม่ทำอะไร พออย่านะพออย่าอย่าอย่าขอร้อง
ใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง
เมื่อกี้มุกอยู่กับพี่ไม้อ่ะ
ห้องฆ่าเชื้อ
เรา
แล้วขึ้นมาข้างบน
เราวิ่งจาก storage แล้วก็วิ่งขึ้นไปที่ห้องวิจัย อยู่ใกล้ๆกับคนที่อีกคนหนึ่งที่ทำอยู่ตรงตู้เราไปดูดาว
ใครใครอยู่กับพี่เนาะใครเราเราเดินสวนกันตรงห้องไอ้ที่ซ่อมคอมเนาะ
อืม พี่ไม้แก้อยู่เมื่อกี้
ผมอยู่กับสีแดงอ่ะใช่
เออ
แต่ผมผมผมยืนยันความรู้สึกพี่ม้าพี่ไม้กับ สีน้ำเงินได้อ่ะ
เพราะ
เพราะเขาไปสแกนเพราะเขาไปสแกนตัวในห้องพยาบาลทั้งสองคนเลย
บีสแกนหรือเปล่า
บีไม่ได้สแกนครับ
อ๋อ
บีไม่มี quest คนมันอาจจะไม่มี quest นั้นก็ได้
อ่าอ่า
ใครเมื่อกี้มีใครสแกน
เข้าใจเข้าใจ
มีพี่ไม้กับ
มี
กับ
พี่มา
สีน้ำเงินพี่มาร์คเออพี่มาร์ค
ไม้กับมาร์ค
ใช่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วบีล่ะ
ดีดีดี
บีก็บริสุทธิ์แต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมจะเดินตามพี่ไม้กับพี่มาร์คร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>
มุก skip นะมุกไม่รู้
นี่โหวตใครเนี่ย
นี่หมดใครอ่ะ
skip ไปก่อน
ผมผม skip ผม skip ผม skip
skip ไปก่อนก็ได้
ผมจำได้ว่าสีส้มอ่ะกับสีสีส้มกับสีฟ้าเดินลงไปข้างล่าง
อยากโหวตส่วนตัวกระทับมากเลยอ่ะทับอยากรู้จักส่วนตัวกระทับมากเลยเพราะทับแม่งฆ่ากูอย่างบ่อยเฮียเดี๋ยวแม่งวนมาฆ่า
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมเชื่อใจ
พี่พลอยพี่พลอยตามที่เราเป็นคนดี
เอ้า
อย่ามาทับมึงฆ่ากูทุกรอบเลยเหมือนกับอีไม้เลยมาด้วยกัน
พี่ตายผมสแกนพี่ตายผมสแกนพี่ตายผม report พี่ตายผม report เลย ผมไม่เห็นศพครับเพราะไฟดับแต่มันขึ้นให้ report
ใครตายเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่
ใคร
ผมอยู่กับผมอยู่กับพี่มาร์คครับ
ไปด้วยเหรอ
ใช่
เราอยู่กับไม้
เพราะเมื่อกี้พี่อะเดินมาก่อนแล้วคราวเนี้ยมันก็ขึ้นให้ report ใช่ป่ะแต่ว่าพี่
พี่อยู่แถวไหน
อยู่
เดี๋ยวพี่อยู่ตรงไหน
พี่มาร์คบอกไปสิ
บีบีมันไว้ใจพี่ใช่ป่ะบีมันวิ่งตามพี่แต่ว่าพี่อะเดินไปก่อนแล้วคราวเนี้ยพี่มันขึ้น report ใช่ป่ะพี่ก็เลยกำลังจะเดินกลับไป report แต่ว่าบีมันเดินตามมาที่หลังไงมันกด report ทันมั้งมันก็เลยกด report
แล้วตอนที่อยู่ห้องกดปุ่ม
เดินเดินตามกันไปจากไหนไป
อยู่ตรงอยู่ตรงกลางกลางล่างมั้ง
กลางซ้ายอ่ะใช่เพราะคนตายคือมอสใช่ไหมเพราะมอสอ่ะเดินออกจากซ้ายแล้วเราเดินออกจากขวาพี่มาร์คผมจำได้แล้วมอสก็ตาย
ผมพูดก่อนเลยผมมาไปทำ quest ซ้ายล่างผมเจอไข่วิ่งตามผมมาทีหลังจากห้องตรงกลางมาด้านซ้ายล่าง
มุกมุกไปห้องที่ปล่อยใบไม้แต่พี่ไม้อ่ะ
พี่อยู่ห้องซ้ายล่างของห้องปั่นเครื่องปั่น
ห้องห้องนั้นพี่ไม้ทำ quest อะไรมันคือ quest อะไร
น้ำ quest ที่มันเป็นปั่นน้ำมันต้องหมุนหมุนหมุนไอ้ไอ้เขาเรียกว่า
อ๋อหมุนวาล์วใช่ปะ
หมุนวาล์วอ่ะใช่
เออ
เออ
แต่ว่าเมื่อ
มุกอะไม่ไว้ใจพี่พลอยกับพี่ไม้
ไม่ถ้าพี่พลอยถ้าพี่พลอยฆ่าฆ่าพี่ไปแล้วตอนไฟดับ
ใช่เพราะว่ามันไฟดับแล้วพี่กับไม้วิ่งไปด้วยกันไปแก้ไฟ
พี่ไม้บริสุทธิ์ครับพี่ไม้
ตามสองคนนั้นไป
บริสุทธิ์
เพราะมันมีอะไร
เออแต่ไม้บริสุทธิ์
พี่ไม้บริสุทธิ์
ไปสแกนกับม้า
อันนี้โหวต
ไข่ปะเนี่ย
มันใครอ่ะพี่ขนมเหรอ
โหวตไข่ก่อน
เดี๋ยว
กี้เราเดินตาม
เดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
อันอันเนี้ยในความคิดเห็นผมนะพี่มาร์คพี่ไม้พี่พลอยอ่ะผมว่าเป็นคนดีแล้วถ้ารวมผมเป็นสี่ก็เหลือสามคนอ่ะตอนนี้ที่ผมเชื่อใจมีแค่สี่คนและเหลือสามคน
มุก skip โหวตอ่ะมุกไม่รู้อ่ะพี่บีเมื่อกี้พี่บีทำ quest อะไร
ผมไม่ได้ทำเลยครับผมตามผมตามผมตามพี่มาร์คคนเดียว
เออไอบีไปทำ quest
ใช่เหลือของผมแบบบานเลย
เมื่อ กี้มุกอ่ะกำลังจะไปซ่อมไฟ
ที่แรกค่ะแรกกู
ผมอยากโหวตทับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอีกสอง quest คือเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
ให้ผมเดินตามประกบใครก็ได้
พี่พลอยก็มีสิทธิ์เป็นว่ะ
แต่ผมว่าผมเชื่อใจพี่พลอยแบบผมผมว่าผมสงสัยพี่ยังสามคนเนี่ยสีเหลืองสีดำแล้วก็สีขาวพี่เชื่อผมสามคนนี้
เอาไข่ออกก่อนไหม
เพราะผมเดินตามสามคนนี้
เดี๋ยวใคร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 โหวตน้องมุกน้องมุกจะโหวตคนนั้นเพราะน้องมุกไม่ใช่
ไอ้มุกอะ
งั้นเอาพี่เอา
สอง quest อ่ะให้
สีขาว
เดินตามประกบใครก็ได้
เดี๋ยวนะขนมก็เงียบขนมก็เงียบมาก
เอาสีขาวหรือสีเหลืองพี่สีขาวสีเหลือง
ประกบมุกก่อนไหมแล้วน้องมุกจะทำ quest ให้เสร็จให้หมดเลย
บีเอาเซตบีดิ เหลืองก็ดำมีเลือกอะไรบีชอบสีไหน
เหลืองเหลืองก็ดำด้วยเหรอ
เออเหลืองก็ดำ
เดินตามน้องมุกก่อนไหม เดินตามน้องมุกก่อนไหมน้องมุก
โอ้ยากกว่าพี่เพราะผมไม่ได้ผมไม่ได้เจอสีเหลืองกับสีดำเลยอะ สีขาวด้วย
ถามมึงมึงชอบสี
เดี๋ยวมึงเจอพี่ไม้ที่ห้องแก้ไฟเมื่อกี้ไง
ใช่
พี่ไม้เป็นคนซ่อม
พี่ไม้จะโหวตใครเนี่ย
เอาสีดำพี่สีดำเพราะเราเจอเราเจอในตรงห้องปิดไฟเปิดไฟสีดำดาวล้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บีน่าสงสัยแล้วพี่บีน่าสงสัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ทุกคน skip โหวตไปก่อนแล้วคราวนี้ก็เดินตามคนที่อยากพิสูจน์ตัวเองอ่ะ เออเอาไหม อ่างั้นมุกก่อนนะ
เดี๋ยวแล้วนี่ไม้
ผมเหลือสี่ quest ผมเหลือสี่ quest โอ้โหโคตรเยอะ
นั่นอ้าว
อ่าให้มุกให้ให้ให้มุกพิสูจน์ตัวเองก่อน
โอเค เฮียอะไรวะเนี่ยอ้าทุกคนโอ้ลงไปหมดแล้ว
มันเลยเดินตามมุกเลย
ไม่เสร็จแล้วไม่เสร็จแล้วผมไม่เสร็จแล้วแล้วก็เหลือโหลดอีกทีนึงน่าจะใช่ ไม่ว่างอ่ะโทษทีไม่เป็นไร
บี
ครับ
ฮัลโหล
พี่มาร์คตาย ไม่นะพี่มาร์คผมไม่ได้ตามพี่แป๊บเดียว
ตอนแรกเราสงสัยทับเว้ย แล้วก็เหลือขนมกับไข่แต่ไข่รู้สึกแสดงตัวแบบเยอะมากว่าตัวเองไม่ใช่ ซึ่งมันเหมือนกับตอนนี้พี่ว่าขนมกับพลอยพี่พลอย
ฮะ
ไม่แต่ผมผมเชื่อใจพี่พลอย
นี่ตอนที่พี่พลอยอยู่กับหนูตอนแรกแต่ว่าพี่พลอยไม่ยอมไปซ่อมไฟ
พี่
ทั้งที่หนูเดินมาแล้ว
บีบีวัดกับพี่
ไม่เพราะว่ามันมีคนวิ่งพี่รู้ว่ามีคนวิ่งไปแล้วพี่ก็เลยจะลงไปทำ quest ที่ห้องแลบ
ไม่นะพี่มาร์คผมไม่ได้ตามพี่ตาเดียวเอง
ผมผมผมอันนั้นผมโหวตขนมนะผมโหวตขนมก่อน
หนูโหวตพี่บี
พี่โหวตไข่
เอ้ยอย่าโหวตผมอย่าโหวตผมผมไม่ได้เป็นจริงๆผมไม่ได้เป็นจริง
ๆไม่เชื่อหนูไม่เชื่อ
เฮ้ยต้องเชื่อแล้วจริงๆเดินตามพี่มาร์คทุกตาพี่มาร์คไม่ได้เดินตามตายเลย
คือคือถ้าถ้าผมพูดเลยนะถ้าบีมันเป็นนะมาร์คตายไปแล้ว
อ้าวแล้วชิบหายแล้วมาร์คตายไปแล้วเชี่ย
ที่เราอยู่อ่ะเราตอนที่แรกที่เราตามไข่ไปอ่ะมีมาร์ควิ่งมาด้วยนะแล้วเสร็จพอไฟดับเราก็วิ่งตามไข่ไปเอ้ยวิ่งตามไม่ใช่ดิมาร์คอยู่กับไข่แล้วเรา
มุกไม่ได้อยู่กับพี่มาร์ค
แล้วก็ไปเจอมาร์คที่ห้องไฟ
พี่พลอยหนูไม่ได้อยู่กับพี่มาร์ค
พี่พลอยไม่เชื่อใจผมมากเลยตาเนี้ย
ฮะ ก็ไม่เชื่อใจมึงก็ แต่ว่ารอบนี้
มุกขอกด emergency
แต่หมายถึงว่าตอนที่แกไปเปิดไฟกันจำได้ปะแล้วแกก็เห็นพี่เดินตามมาทีหลังอ่ะนั่นน่ะคือไข่อ่ะอยู่กับมาร์ค ตรงเครื่องสแกนรูปบัตร
ฮัลโหล
น้องมุกน้องมุกไปเห็นจำพี่มาร์คได้เลย
พี่เดินเล่น ฮัลโหลนี่เล่นอยู่
คือตอนนี้ต้องโหวตเว้ยต้องเอาคนใดคนหนึ่งออกเพราะไม่งั้นจะแพ้ถ้าโดนฆ่าอีกคน
พี่ ผมผมเชื่อใจพี่พลอยเพราะผมเห็นพี่พลอยทำสาม quest ที่ผมรู้สึกว่ามันเร็วมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บสาม quest พี่
งั้นโหวตโหวตขนมก่อนเว้ยโหวตขนมก่อนพี่พลอยโหวตใครพี่พลอยจะโหวตใคร
พี่พี่พี่ว่าพี่โหวตไข่เพราะว่าไข่อยู่กับมาร์ค
โอเคพี่จัดไป
หนูไม่ได้อยู่กับพี่มาร์คเมื่อกี้หนูว่าหนูไม่ได้อยู่กับพี่มาร์คเลย
เพราะว่าเราไม่รู้
มาร์คที่ตายไปตั้งแต่ต้นน่ะเหรอ
พี่ตาย
แต่ว่าที่พี่เห็นก่อนที่พี่ออกมาที่จะไปซ่อมไฟก่อนไปซ่อมไฟคืออยู่กับไข่ที่ห้องสแกน ห้องรูดบัตร
เอานี่โหวตใครกันบ้าง
บีบีเชื่อใจใครบี
ผมเชื่อใจพี่พลอยใช่ไหม
หนูว่าพี่พลอยกับพี่บีเป็น
ไม่เป็นไม่เป็นอะไรเนี่ย เอาแล้วเฮ้ยแล้วพี่พลอยเป็นอะไรที่ชิบหายกูเนี่ย
กราบขอบพระคุณทุกคนนะคะในวันนี้
เออกูว่าแล้ว
I told you
พลอยมันพูดเก่งเลยอะ
บีมึงอ่ะทำกูเขว
ไอ้บี มึงเชื่อใจพี่พลอยได้ยังไงพี่พลอยจับกู
โอ้
พี่พลอยชึกๆเลยเมื่อกี้
โอ้พี่พลอยแม่งแอบทำ quest สาม quest ต่อหน้าผมอ่ะโอ้
เขาไม่ทำคนอื่นทำก็ขึ้น
ไม่เข้าใจพี่
ทำ quest เลยแกเห็นฉันทำ quest แล้ว
โอ้โห
บีมึงทำกูเขว
ไอ้เหี้ยอะไรของบีวะเนี่ย กูอีกแล้ว ทุกคนหยุดหยุดแชท
บีเมื่อกี้ก็กระโดดจากหลุมนะ
เออ
ตอนแรกเหมือนไม้ไม้กลัวแล้วอ่ะ
จริงๆ
นึกว่าจะชนะแล้ว
ฆ่าไข่ทับไว้อ่ะ
ไม่โลก
เนี่ยโลภมาก ทุกคน
พูดร้อนตัวมากอ่ะ
แต่ยังรู้สึกว่า
คือคือมีพูดมากกว่านี้อีกเหรอ
อืมพี่พลอยอ่ะฆ่าผม ผมตายทุกตาเลยนะ
เมื่อกี้วิเคราะห์ขาดมากเลยเว้ยเพราะว่าปกติอะเวลาผมจะโหวตอันไหนแล้วผมมีมีมีหลักอะพี่พลอยจะตามบ้างเว้ยแต่เมื่อกี้พี่พลอยขัดหมดเลยเว้ยเพราะผมจะโหวตขนมพี่พลอยโหวตไข่คือกูคิดแล้วว่าต้องเป็นสองคนเนี้ยกูเลยกด emergency แต่มึงอะทำกูเขวบีกูเลย
ไอ้เหี้ยผมผมเพิ่งรู้สึกตอนที่ผมนึกว่าเออเฮ้ยทำไมพี่พลอยเลือกแต่
ผมบอกเลยถ้าถ้าสมมติไอ้บีบอกขนมผมโหวตขนมแล้วขนมออกปั๊บพี่พลอยต่อจบแล้วชนะแล้วเว้ยตอนนั้นอะ
ไอ้เหี้ยผมลืมนึกอะผม
พี่ไม้เดาถูกเป๊ะ
ผมลืมนึกไปว่าเฮ้ยทำไมทำไมพี่พลอยเอาแต่พี่ไข่วะแล้วพี่ไข่ก็หาทุกคนหมายถึงว่า
ไม่
พี่พลอยเจาะจง
ไม่ตอนแรกที่เราจะไม่เราจะไม่โหวตอะไรไข่หรือใครนะแต่ว่าประเด็นคือไข่อะมุ่งเป้ามาที่เรามากเลยแล้วแบบเราก็ไฟกันอยู่สองคนใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่โหวตไข่ปุ๊บอะเราจะพิรุธเว้ยถ้าสมมติเราเบนเข็มไปที่บีอย่างเงี้ย
ผมไม่เชื่อไข่เว้ยผมผิดที่ผมไม่เชื่อไข่เพราะว่าไข่อะไข่แบบ
ยืนการมาก
เออไข่คิดนานแล้วไข่แบบไม่ได้แบบไอเนี่ยพี่พลอยอะดูแบบพูดเยอะเว้ยตามไปเยอะแล้วแบบไอ้บีเลยกูบอกเลยช็อตนั้นอะบีแม่งทำกูเขวกูแบบ
เออผมไม่โคตรบ้าเลยผมลืมไม่ผมลืมนึกไปผมลืมนึกตรงที่
เกมนี้มีมี impostor สามคนเกมนี้
ไม่ผมลืมนึกไปผมลืมนึกว่าพี่พลอยอ่ะพี่พลอยเขาเจาะจงแต่แต่ใคร
จริงๆถ้าสมมติพี่ปั่นบีได้ก็โอเคนะ
เห็นพี่พลอยทำ quest
มึงหลงเชื่อคนง่ายอะพี่
เย้ยผม
ก็เหมือนพวก
ผมเชื่อใจพี่พลอย
ผมเชื่อใจพี่พลอยร้อยเปอร์เซ็นต์พี่พลอยทำสาม quest ตอนหน้าผม เลย
อะไรวะเนี่ย
ถ้าจะไม่ทำ quest เลยมึงเห็นได้ยังไง
บีกูบอกเลยมึงตัด
ได้ดีมาก
มึงตัดคลิปช่วงเมื่อกี้นะแล้วมึงไปประจานตัวเองนะบีกูบอกเลย
พี่พลอยทำสอง quest
เยอะผมไม่ผมมาย้อนนึกว่าเยอะ
ทำ quest เลยอะถ้าจะไม่หยุด
อะไรวะโอ้เสียใจ
เอานะไม่ไม่ลองไงนะ
ใครที่คนโอเค
โอ้โห
ลืมลืมจริงแซ่
แล้วโอ้โหผมแม่งกูวิเคราะห์ขาดแล้วอ่ะเยอะเขวเลยว่ะ